คนคนผ่านไปผ่านมาเขามีอยู่คนเขาชื่อเอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
จำก็ได้เขาได้ยินเสียงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเอ๊ะเอ๊ะ
เรียกเอ๊ะหมด
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แต่ไม่ได้สอนให้พูดอ่ะเขาเป็นเขาเอง
อ๋อ อืม
ไม่มีเวลาไปสอน
สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเย็นๆก็จะมี
ครับ
คู่เขาอ่ะ มาละมาลองลองตอบกันไปตอบกันมาคู่
เหรอ
คือเขาแบบว่าไม่ได้
คู่ บินมาบินมาจากที่อื่น
อ๋อ
มาเกาะหลังคาแล้วก็ร้องร้องเสียง
อ๋อ
อ๋อแบบมาหาเพื่อน
ครับ
ไอ้นี่นี่นี่เขาตัวผู้
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขารู้แหล่งด้วยว่าอยู่ตรงไหนเพื่อนเขาอ่ะเออถ้าดูเย็นเย็นเย็นเราจะได้ถ่าย
มาเลี้ยงนี่แต่เป็นลูกเป็นลูกลูกสาวก็เอามาจากกรุงเทพ
อ๋อคือเป็นยังเด็กๆยังตัวเล็ก
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วให้อะไรกินอ่ะเม็ด
ครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ครับ เรียกไม้ เรียกทำไม
ได้เห็นคนนะเด็กนักเรียนชอบมาเล่น
เรียกเรียก
อืม
เด็กจับจักรเรียนชอบมาล้อเล่นแต่มันจิกเจ็บ
ทำไมเนี่ย
อ๋อใช่ปากเขาแข็ง
จิก
ปากคมจังเลย
หมดก็หมดก็เอาเนี้ยที่ให้หมดเนี่ยเออ
เออเนี่ย
จิก
แล้วเวลาให้ให้
แย่ง ขนาดให้อะเจ็บ
ให้อาหารอยู่
จิกจิกเจ็บจังปากมัน
ปากคมเหรอ
หนีไม่ทันอ่ะหนีไม่ทัน
ไปอย่า อย่านะอย่าไปหลอกให้เขาเหนื่อยอุ้ยนั่นไงสู้เต็มที่
ห่วงของด้วย
แล้วกลางคืนเก็บไหมคะเนี่ย
เอ๊ะ ครับผม
เก็บเข้าบ้านหรือเปล่าหรืออยู่อย่างเงี้ย
เสียงดังนี่นะ
เอาเอาหมดแล้วยังอ่ะ
เสียงดังนี่ เสียงดัง เอ๊ะ ครับ ครับ อือฮึ
อืมให้ทางให้แบบนี้เลยขอบคุณครับอ่ะเปลี่ยนเสียงแล้วเปลี่ยนเสียงแล้วป้าขอบคุณครับมั้ง
อ้าว
ขอบคุณครับ
อย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ ครับ
มาแล้วมาแล้ว
ครับ ครับ
เออ
ครับ
หวงของเดี๋ยวอาบน้ำเย็นลงก็อาบน้ำ
อืม
จุ่มน้ำสลัดขน
โอ้โฮ
เย็นจะเก็บ
อืม
เขาจะลงไปเอง
อ๋อ
รู้เวลาครับน้ำต้องคอยเติม
แล้วถ้า
เติมน้ำให้เขาแล้ว
อือฮึ
เล่นน้ำ
อาบตอนเย็นด้วยรู้เวลาอีกแล้วปล่อยไว้อย่างนี้เหรอเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหมเอาเข้าบ้านป่ะ
ครับผม เอ๊ะ
นะ
ไม่ใช่ยกเข้าเข้าบ้านไหม
เอ๊ะ เอ๊ะ
เข้าบ้าน
เอ๊ะ
เนี่ยเข้าบ้านเดี๋ยวเขามาเอาที่
เออเออเข้าใจ